ไว้ดีนะลูกนะ จำไว้ดีนะ ประเทศไทยเป็นผืนแผ่นดินของประเทศไทย แต่มีหลากหลายเชื้อชาติชาติพันธุ์ นะ เราจะต้องบริหารเอง ไปจ้างต่างชาติมา ดูนี่เนี่ย ไม่รู้มันไปจ้างใครมาแต่ก่อนคณะรัฐบาลไทยหัวควย ไอ้เย็ดแม่งไอ้ฟักอยู่ไอ้ตัวเหี้ย ควาย ในนี้มาดูดีๆลูก ฟังเพลงนี้ไปด้วยนะ ฟังเพลงนี้ลูกน้ำรถตอผุด แต่งโดยคนคนนี้สมัยก่อนตอนเป็นเด็ก
ชีวิตมันเหนื่อยชาอูหลงจีพลัสจัดเต็มความสดชื่นเต็มรสชาแท้
เมื่อน้ำรถต่อมันเริ่มหุ่นความเจริญสะดุดโอริเวอร์เลยโกรธเคือง เมื่อผู้นำที่มีปัญญาโง่เขลา มีคณะรัฐบาลไทยหัวควย แบบห่วยแตก นะ แล้วไปดูคณะรัฐมนตรี เงา มันจ่ายค่า จ้างมาเท่าไหร่ค่าว่าจ้างหัวควย นะ ให้คนไทยบริหารคนไทยซะดีกว่ามั้งนะ ไปไล่เลียงสหรัฐอเมริกาดีๆก่อนนะเสี่ยวพระองค์ท่านหัวควยนะ ฟักอยู่